โรงเรียนบ้านโคกยาง ตำบลอีสานเขต อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม มีพื้นที่ทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ไร่ สอง งาน หก ตารางวา โดยแบ่งออกเป็น สอง แปลง แปลงที่ หนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ หก มีเนื้อที่ เจ็ด ไร่ สิบเอ็ด ตารางวา แปลงที่ สอง ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า เป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ที่ประชาชนมอบให้โรงเรียน มีเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ หนึ่ง งาน เก้าสิบห้า ตารางวา บริหารงานโดย นางนารีกุลวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกยาง ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน จำแนกเป็นข้าราชการครู สิบหก คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน จำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน จำแนกเป็นระดับประถมวัย สี่สิบสี่ คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เจ็ดสิบเจ็ด คน การส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของโรงเรียนบ้านโคกยาง โลกในปัจจุบันได้ก้าวสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านโคกยางจึงมุ่งเน้นการเรียนรู้ที่ปฏิบัติจริง และบูรณาการองค์ความรู้เพื่อนำไปสู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning รวมทั้งก่อตั้งให้เกิดทักษะการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนทุกคนมีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี ดังนี้ อาร์ ที่ หนึ่ง Reading การอ่าน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมรักการอ่าน โดยการนำเสนอภาษาไทยและภาษาอังกฤษวันละคำ การอ่านภาษาไทยจากคำบัญชีพื้นฐาน การอ่านหนังสือในห้องสมุดในเวลาพักกลางวัน การอ่านหนังสือในห้องเรียน อาร์ ที่ สอง Writing เขียนได้ มีการบันทึกการทำความสะอาดบริเวณที่รับผิดชอบ เขียนตามคำบอก และเขียนคำศัพท์ในชั้นเรียน จดบันทึกเนื้อหาในรายวิชาในห้องเรียน อาร์ ที่ สาม Arithmetic คิดเลขเป็น โรงเรียนมีการดำเนินการแข่งขันคิดเลขเร็วในชั้นเรียน การท่องสูตรคูณ การฝึกทักษะคณิตศาสตร์จากใบงาน ใบความรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามหลัก แปด ซี ดังนี้ C ตัวที่ หนึ่ง Critical Thinking and Problem Solving ทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณและสามารถแก้ปัญหาได้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการคิด การแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง C ตัวที่ สอง Creativity and Innovation ทักษะการคิดสร้างสรรค์และการคิดเชิงนวัตกรรม โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้จินตนาการและการถ่ายทอด ทักษะการสร้างเอกลักษณ์ของตนเอง จนทำให้เกิดสิ่งใหม่ ๆ หรือนวัตกรรม C ตัวที่ สาม Cross Cultural Understanding ความเข้าใจในความแตกต่างและกระบวนการคิดของแต่ละวัฒนธรรม นักเรียนมีทักษะความเข้าใจในความแตกต่างของวัฒนธรรม และเข้าใจความแตกต่างทางกระบวนทัศน์ ยอมรับวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของแต่ละสังคม C ตัวที่ สี่ Collaboration Teamwork and Leadership ความสามารถในการร่วมมือกันทำงานเป็นทีม และมีภาวะความเป็นผู้นำ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียน ได้มีทักษะการทำงานร่วมกัน การสร้างทีมเวิร์ก และภาวะผู้นำ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด C ตัวที่ ห้า Communication Information and Media Literacy ทักษะการสื่อสารข้อมูล การรู้เท่าทันสื่อ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการอบรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เท่าทันสื่อ มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการสื่อสาร และการสร้างเครือข่าย รวมทั้งการเข้าถึงสื่อทางสังคมได้อย่างเหมาะสม C ตัวที่ หก Computing and ไอ ที Literacy ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์และความเข้าใจในเทคโนโลยี นักเรียนมีทักษะทางคอมพิวเตอร์ ไอ ซี ที และการสื่อสารตลอดจนใช้คอมพิวเตอร์และ ไอ ซี ที อย่างมีจริยธรรม C ตัวที่ เจ็ด Career and Learning Skill ทักษะด้านอาชีพ และความสามารถในการเรียนรู้ โรงเรียนได้มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนให้มีทักษะอาชีพ ทักษะการเรียนรู้ มีความรู้และทักษะพื้นฐาน รวมทั้งเจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษาต่อ การประกอบอาชีพและการศึกษาตลอดชีวิต C ตัวที่ แปด Compassion ความมีเมตตากรุณา มีคุณธรรม รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น รวมไปถึงการมีระเบียบวินัย โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ความมีเมตตากรุณา มีระเบียบวินัย โรงเรียนบ้านโคกยางได้จัดกิจกรรมที่หลากหลายรูปแบบ โดยมีแนวทางปฏิบัติในการเสริมสร้างประสิทธิภาพ ในการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เกิดกับตัวผู้เรียน เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตในสังคมแห่งการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน โดยผสมผสานความรู้ ทักษะเฉพาะด้าน ความชำนาญ และความรู้เท่าทัน ด้านต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อให้นักเรียนมีทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข